สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ เช้าวันพระที่สดใสนะครับกับ กล้วยแดงอินโดนะครับก็ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ มีกล้วย <laughs> สายพันธุ์ที่ ได้ นะครับได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นกล้วยแดงสยามนะครับเป็นกล้วยแดงสยาม นะครับยังไม่เป็นที่ทางการเท่าไหร่นะครับ นะครับก็ นะครับจากการศึกษานะครับแล้วก็ การพัฒนาสายพันธุ์นะครับจาก จากกล้วยแดงนะครับจากกล้วยแดงนะครับ ที่ไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะครับ ที่สมัยก่อนนำเข้ามานะครับจาก กล้วยแดงอินโดนะครับนำเข้ามาสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นลาย ลายเบสิกลายพื้นๆนะครับเป็นลาย กล้วยแดงพื้นๆนะครับก็ พัฒนาสายพันธุ์มานะครับจากประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศเอ่ยก็ตามนะครับหรือว่าการพัฒนาทางเนื้อเยื่อนะครับจากห้องแลบนะครับทางเนื้อเยื่อนะครับ พัฒนาพันธุกรรมหรือสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ให้มันมีลวดลาย สีสันที่ธรรมชาติตกแต่งขึ้นมานะครับมันอาจจะเกี่ยวกับทางภูมิอากาศด้วยก็ตามนะครับนะครับในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยนะ มันก็จะมีหลายลวดลายนะครับแตกต่างไปนะครับ จากดั้งเดิมมีแต่ลวดลายพื้นๆนะครับลวดลายพื้นๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมีสาระน่ารู้นะครับกับ การนะครับกับการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ พัฒนาสายพันธุ์ออกมานะครับ พัฒนาสายพันธุ์ออกมา ครับ พัฒนาสายพันธุ์ออกมานะครับและลวดลายของก็จะแตกต่างออกไปนะครับก็ด้วยภูมิอากาศเองก็ตามนะครับสมัยก่อนที่นำเข้ามาแรกๆนะครับขายกันต้นเป็นล้านนะครับ ต้นเป็นล้านนะครับสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน ที่นำเข้ามาแรกๆนะครับเพราะว่าเป็นที่แปลกตานะครับเป็นที่แปลกตานะครับแต่ตอนนี้ยิ่งแปลกตาเข้าไปใหญ่เลย เพราะการพัฒนาสายพันธุ์ของของประเทศไทยเราเองนะครับหรือว่าการพัฒนาด้วยเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อหรือผ่านจากห้องแลบนะครับการพัฒนานะครับซึ่งลวดลายได้ออกมาได้สวยงามมากกว่า ที่ดั้งเดิมนะครับที่ดั้งเดิมที่เขามานะครับที่เขามาจากที่ดั้งเดิมนะครับด้วยภูมิปัญญาของคนไทยนะครับพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาออกมาได้สวยงามกว่าที่ดั้งเดิมที่เขามานะครับ นะครับดูนะครับแต่ละลวดลายนะครับก็จะมีลายฮาร์พายุนะครับลายฮาร์พายุก็จะมีพายุเล็กนะครับพายุเล็กแล้วก็ผสมด้วยไหมหน่อยๆผสมไหมหน่อยๆ นะครับผสมไหมหน่อยๆนะครับ เหลืองทองอลามเลยนะครับเหลืองทองอลามเลย นะครับอันนี้ผสมไหมหน่อยๆนะครับพายุเล็กนะครับแต่ว่ามีไหมมาผสมนิดๆหน่อยๆ เป็นเหลืองทองอลามขึ้นมาเลยนะครับเป็นเหลืองทองอลามขึ้นมาเลย นะครับก็จะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับมีลายเพ้นท์ใหญ่ๆนะครับ ต้นก็จะพัฒนาลูกออกมา พัฒนาสายพันธุ์ด้วยภูมิอากาศในประเทศไทยก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาจากเนื้อเยื่อเองก็ตามนะครับ ก็ นะครับ ก็ เลยมีกล้วยแดงชนิดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ชื่อ ของเขาก็เป็น กล้วยแดงสยามนะครับ กล้วยแดงสยาม หรือว่ากล้วยแดงของประเทศไทยนะครับ ที่เด่นชัดขึ้นมาเรื่องลวดลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายพายุเล็ก พายุใหญ่ ลายจักรพรรดิ ลายวากิวนะครับ แล้วแต่คนปลูกจะตั้งชื่อขึ้นมานะครับ เพราะว่าการพัฒนาสายพันธุ์ของแต่ละสวนนะครับ จะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะไม่ได้เรียกกล้วยแดงอินโดแล้ว เราก็จะเรียกกล้วยแดงสยามนะครับ กล้วยแดงสยามนะครับ ก็จากชมรมกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปลี่ยนการเรียกชื่อ ของกล้วยแดง ขึ้นมาเป็นกล้วยแดงสยามนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ได้เปลี่ยนการเรียกชื่อเป็น กล้วยแดงสยามนะครับ กล้วยแดงสยาม ซึ่งเป็นของคนไทยนะครับ ซึ่งเป็นของคนไทย ได้เป็นการพัฒนาของคนไทยขึ้นมานะครับ นะครับ ได้เป็นการพัฒนาของคนไทยขึ้นมา ไม่ว่าจากภูมิอากาศเองก็ตาม หรือจากการพัฒนาสายพันธุ์แต่ละสวนของกล้วยแดงก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นทางห้องแลบนะครับ การพัฒนาเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อออกมานะครับ ให้ได้สายพันธุ์ที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายจักรพรรดิที่มีลวดลายทีนะครับ ลายทีมาก แล้วก็มีลายเพ้นท์ใหญ่ๆ ลายเพ้นท์ใหญ่ๆ ลายเพ้นท์ก็หมายถึงเป็นลายเพ้นท์ คล้ายๆลายเพ้นท์อย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆลายเพ้นท์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นลายเพ้นท์ใหญ่ๆก็ลายเพ้นท์ก็เหมือนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับลายเพ้นท์นะครับ เหมือนคนเอาภูกันมาป้ายนะครับ มาป้ายเป็นลายเพ้นท์ นะครับ ลายเพ้นท์นะครับ ส่วนลายลายเล็กๆเนี่ยจะเป็นเหมือนลายเม็ดฝนนะครับ ลายเม็ดฝนนะครับ แต่ก่อนที่เรานำเข้ามาใหม่ๆนะครับ เขาจะมีมูลค่าแพงมาก แต่เป็นลายที่แบบพื้นๆยังไม่มีลวดลายที่จัดจ้านเหมือนกับที่เขาเอามาดั้งเดิมนะครับ ที่เขาเอามาดั้งเดิมนะครับ ยังเป็นลายพื้นๆธรรมดา ครับ ลายแดง original ธรรมดานะครับ ธรรมดา นะครับ เป็นลายพื้นๆธรรมดา ยังไม่มีลวดลายอะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวนี้มีลวดลายหลายสีสันนะครับ เป็นลวดลายแบบ ที่น่าสนใจของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวตาม ตามรีสอร์ทหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับ ก็จะเห็น กล้วยแดงสยามเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นที่น่าแปลกตาแปลกใจนะครับ ที่ กล้วยแดงเนี่ย กล้วยแดงสยามเนี่ย มีลวดลายที่น่าหลงไหลแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเป็น เป็นสิบสิบเท่าเลยนะครับ เป็นสิบสิบเท่าเลยครับ ตอนนำเข้ามาแรกๆนะครับ ต้นราคาแรงมากนะครับ คนซื้อขายกัน <laughs> ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะครับ ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็ เอส Channel ก็ได้นำ ข่าวสารข้อมูลนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับ กล้วยแดงสยามนะครับ ที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเป็น กล้วยแดงสยามแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยภูมิปัญญาของคนไทยเองก็ตาม แล้วก็ภูมิอากาศ ประเทศไทยเองก็ตามนะครับ ด้วยการกลายสายพันธุ์ของเขาเองก็ตามนะครับ นะครับ ด้วยอากาศภูมิอากาศบ้านเรา กับที่เขามาดั้งเดิม มันไม่เหมือนกัน มันก็จะปรับปรับตัวในภูมิอากาศของ บ้านเรานะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ได้นะครับ แล้วก็สีสันออกมานะครับ แตกต่างไปนะครับ แล้วก็มีข้อเตือนอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อเตือนอีกข้อหนึ่งก็มี การซื้อเนื้อเยื่อนะครับ การซื้อเนื้อเยื่อ เราก็ต้องดูที่มาที่ไปให้มัน ให้มันดีนะครับ ใส่ลุ้น อันนี้ใส่ลุ้นนะครับ มีบางแลบก็ดี ดีมากเลย สวยทุกต้นเลยนะครับ บางแลบนะครับ บางแลบเราก็อาจจะ เจอใส่ลุ้นนะครับ ใส่ลุ้น เขาเรียกใส่ลุ้นนะ เรา เรา เราจะ เราจะว่าเขาไม่ดีไม่ ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็พิมพ์มาแล้วว่าใส่ลุ้นนะครับ ไม้เนื้อเยื่อคือใส่ลุ้น ก็ไม่รู้ว่าจะแดงหรือจะด่างหรือจะออกมายังไงก็ไม่รู้นะครับ อย่างเงี้ยครับ จะให้ดูนะเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างหน่อนะครับ ระหว่างหน่อ กับสายลุ้นนะครับ นี่ นี่ นี่คือสายลุ้นนะครับ กล้วยแดงอินโดเหมือนกันนะครับ แต่สีไม่เหมือนกัน กล้วยแดงอินโดเหมือนกัน แต่สีไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ใส่ลุ้น ใส่เนื้อเยื่อนะครับ ใส่เนื้อเยื่อ ที่ผมเลี้ยงไว้ก็ เลี้ยงไว้เพื่อที่จะดูการพัฒนาของเขานะครับ ว่าหน่อลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ จริงๆแล้วเป็นสวนอื่นๆ เขาจะโละทิ้งไปแล้วนะครับ อาจจะโละทิ้งหรือว่าเอาไปทำปุ๋ยไปแล้วนะครับ เอาไปทำปุ๋ยไปแล้วนะครับ พวกสายลุ้นต่างๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ก็เลี้ยงเขาไปก่อน นะครับ เลี้ยงเขาไปก่อน เผื่อ เขาพัฒนาหน่อลูกออกมานะครับ พัฒนาออกลูกออกมา อาจจะสวยนะครับ อาจจะสวย อาจจะนะครับ อาจจะสวย เราต้องเลี้ยงเขาไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ เพราะว่าก็เหมือนกล้วยทั่วไปนะครับ ใบสีเขียวนะครับ ใบสีเขียวทั่วไปนะครับ แต่เราก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ เลี้ยงไปก่อน นะครับ กับสาระน่ารู้นะครับ กับ เอส Channel นะครับ ระหว่างหน่อออกมาอย่างเงี้ย มันจะเห็นเลยนะครับ จะเห็นลวดลายเลยนะ เห็นลวดลายนะ อย่างแม่มายังไงก็ลวดลายก็จะไปทางแม่นะครับ อาจจะสวยกว่าแม่ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะสวยกว่าแม่ด้วยซ้ำนะครับนะ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นแม่ละอองดาวเงี้ยนะ นะครับ อย่างออกมาอย่างเงี้ยครับ ลูกจะสวยกว่าแม่ด้วยซ้ำนะครับ สวยกว่า ทางด้านเพ้นท์นะครับ ลายเพ้นท์ใหญ่ๆ แล้วก็ มีลายเม็ดฝนนะครับ ลายเม็ดฝนเล็กๆนะครับ นะครับ ก็ นะครับ วันนี้ก็ได้นำสาระน่ารู้มานะครับ นะครับ ระหว่างสายลุ้นเนื้อเยื่อนะครับ สายลุ้นเนื้อเยื่อ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ถ้ามันเป็นต้นสีเขียว ก็เลี้ยงเขาไปก่อน เลี้ยงให้เขาแทงหน่อขึ้นมา เราอาจจะได้หน่อที่มันกลายสายพันธุ์ นะครับ กลายสายพันธุ์นะครับ กลายสายพันธุ์หรือว่าการพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเขาเองนะครับ ของตัวเขาเอง ของของตัวกล้วยแดงอินโดเองนะครับ หน่อลูกออก อาจจะออกมาสวยงามก็ได้นะครับ เพราะว่าภูมิอากาศบ้านเราเป็น เป็นดินที่สมบูรณ์นะครับ เป็นพื้นดินที่สมบูรณ์นะครับ ประเทศไทยเนี่ย เป็น เป็นพื้นดินที่สมบูรณ์ เขาเรียกอู่ข้าวอู่น้ำเลยนะครับ ประเทศไทยเนี่ย อู่ข้าวอู่น้ำมีพื้นดินที่สมบูรณ์นะครับ แล้วมีภูมิอากาศที่ดีนะครับ มีหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะครับ ก็ไม่มีหิมะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมี มีดินที่ดีนะครับ มีดินที่ดี นะครับ เมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ ประเทศไหนๆก็อยากจะได้ประเทศไทยนะครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในอดีต ถ้าเราเคยเรียนเรื่องสังคมศึกษาเนาะ สังคมศึกษาสมัยก่อนนะ มหนึ่ง มสอง มสาม เนี่ยเนาะ ก็ยังจะมีอยู่ แต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้จะมีหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ เพราะก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ว่าคนต่างชาติเนี่ยอยากได้ประเทศไทยมากเลย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมากเลย เพราะว่า มี มีทำเลที่ดี ใกล้แม่น้ำนะครับ ใกล้แม่น้ำ แล้วก็มีดินที่ดี ป่าเขาที่ดี แล้วก็สามารถปลูกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีภูเขาไฟนะครับ ไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีภูเขาไฟ ไม่มีหิมะตกนะครับ เป็น เป็น เป็นประเทศที่น่าอยู่มาก แล้วก็ ชาวต่างชาติเป็น เป็นการท่องเที่ยวที่น่าหลงใหล สำหรับคน คนต่างชาตินะครับ สำหรับคนต่างชาติที่อยากได้ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มี หลายๆอย่างนะครับ ที่ ที่ประเทศไทยมีแต่ประเทศอื่นไม่มีนะครับ เอกลักษณ์นะครับของ คนไทยนะครับ ก็คือรอยยิ้มนะครับ คนไทยเจอใครก็จะยิ้มตลอดนะครับ แต่คนต่างชาติเจอใครเขาก็จะเต็มที่ก็จะแค่จับมือ จับมือนะครับ เอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ ก็คือ รอยยิ้มนะครับ รอยยิ้มที่ ที่สวยงามนะครับ คนไทยนะครับ ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบนะครับ ก็ หลงไหลนะครับ หลงไหลแผ่นดินไทยนะครับ ก็ สำหรับ เอส Channel นะครับ ก็ วันนี้ได้นำสาระน่ารู้กับกล้วยแดงสยามนะครับ กล้วยแดงสยาม นะครับ ชื่อใหม่นะครับ กล้วยแดงสยามนะครับ ชื่อใหม่ เป็นกล้วยแดงสยาม เป็นกล้วยของคนไทย ที่พัฒนาด้วยคนไทย พัฒนาสายพันธุ์ด้วยคนไทย นะครับ พัฒนาสายพันธุ์ด้วยคนไทย แล้วภูมิอากาศในแผ่นดินไทยนะครับ ในแผ่นดินไทย ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นกล้วยแดงสยามที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ แต่ละลวดลายนะครับ นะครับ แต่ละลวดลาย นะครับ นะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ก็เชิญชวนเพื่อนๆเข้าไปในชมรมกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยได้นะครับ ก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับ ติดตามกันได้ทาง TikTok นะครับ สายชนชมสวัย แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ก็สายชนชมสวัย แล้วก็ YouTube เอส chanal underscore สายชนนะครับ เอส chanal underscore สายชนนะครับ ติดตามกันได้ทาง YouTube นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับ กับกล้วยแดงอินโดสวยๆนะครับ สวัสดีครับ